One, two, three, come on!
Come on, come on.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้กูสุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าชมมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ห่างหายกันหลายวันเลยทีเดียว สองสาม วันแล้วนะคะ ไม่ได้ลงคลิปยาวนะคะ คิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้อากาศก็ตอนนี้ สิบ องศาได้นะคะ มีแสงสว่างออกมาแสงแดดออกมา เดินตามแสงแดดเมื่อกี้ไปตลาดมานะคะ ก็ถือว่าอุ่นพอสมควรนะคะ พรุ่งนี้ได้ยินว่าอากาศถึง ยี่สิบ องศาได้นะคะ ทางนี้ก็ว่ากันไปลุ้นกันไปกับดินฟ้าอากาศไม่มีฝนไม่มีลมก็พอนะคะกำลังเดินทางไปหาฤดูหนาวก็ว่าได้นะคะ ใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วใกล้จะร่วงหล่นกันหมดแล้วนะคะว่ากันไปค่ะ ทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะฝนฟ้าหยุดหรือยังเอ่ย เมื่อเช้าดูข่าวก็เห็นทางพัทยาน้ำท่วมอยู่นะคะ ใกล้จะออกพรรษาแล้วอยู่วันสองวันเท่านั้นเองฝนก็ยังมีกันอยู่ ยังมีปัญหาเรื่องน้ำกันอยู่นะคะ ปีนี้ฝนเยอะ น้ำเยอะก็สู้กันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเก่าใหม่ทุกคนขอให้มีความสุขนะคะสำหรับแนวทางการทำคลิปของตัวตัวเองก็มีแชร์เรื่องราวการใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนปัญหาเมียฝรั่งต่างๆ เรื่องราวของเมียฝรั่งของผัวฝรั่ง ก็มาแชร์ให้กันได้รับชมในช่องของตัวตัวเองอาจจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยหรือว่า น้องนุ่งต่างๆที่เดินทางสายฝอที่กำลังเดินทางหาสามีฝรั่ง ก็จะได้เป็นแนวคิดได้เป็นความรู้บ้างนะคะ ได้ไปเที่ยวที่ไหนไม่ว่าในฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ในยุโรปหลากหลายประเทศ ก็จะได้แชร์ได้เห็นกันในช่องของตัวตัวเอง เมื่อวานก็ปล่อยคลิปตอนที่ไปเที่ยว ปีที่แล้วที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะยังมีคลิปอยู่เยอะเลยนะคะไม่ได้ปล่อยให้ทุกคนได้ดูช่วงนี้หิมะก็เริ่มลงหลากหลายประเทศฝั่งทางนอร์เวย์สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์โตโต้ก็เลยนึกขึ้นได้เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปยาวให้ชมกันสวยๆตอนขึ้นภูเขาน้ำแข็งภูเขาหิมะตอนนั่งรถไฟตอนนั่งรถทัวร์หลากหลายที่รอบๆสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสด้วยนะคะช่วงท่องเที่ยวก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งช่วงไม่ได้ออกนอกประเทศก็จะได้มานั่งคุยกันตรงนี้โตโต้ก็ทำงานทำการสลับไปด้วยหลากหลายอย่างนะคะจะพูดให้ฟังหมดทุกอย่างมันก็ ไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่นะคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ต้องไปเยี่ยมเพื่อนด้วยทั้งหลากหลายอย่างที่ได้ทำถ้ามีเวลาก็ได้มานั่งคุยกันนะคะ สิ่งที่จะโชว์ตอนนี้ก็นี่แหละค่ะ เกาลัดจ้าไปเก็บมาเมื่อวานตามคลิปที่ผ่านมานะคะไม่รู้จะทำอะไรดีพอดีไปเก็บพร้อมกันกับผู้ชายอาหรับผู้ชายแขกนะคะเขาเลยแนะนำว่าให้ผ่าหัวนิดนึงแล้วก็อบประมาณสองร้อยองศาราวๆสิบกว่านาทีก็เลยทำดูทำแต่เมื่อคืนแล้วค่ะพอมาชิมดูก็อร่อยอยู่ค่ะเอ้า ถ้าซื้อกินมันก็ลูกใหญ่นะคะมันก็อาจจะอร่อยกว่านี้เราไปเก็บของฟรีธรรมดาค่ะแซ่บบ้างไม่บ้างก็ว่ากันไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะมหากาพย์นะคะทางบ้านเราหลากหลายเรื่องราวติดต่อกันมาโตโต้ก็ตาจะเป็นหมีแพนด้าแล้วค่ะตั้งแต่ตามเรื่องทองมานะคะ เรื่องทองเรื่องซื้อทองปลอมทองอะไร เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อะไรก็ว่ากันไปปัญหาเรื่องทองก็ติดตามรายการโหนกระแสมากี่ตอนกี่ตอนพอตอนนี้ก็เรื่องขายตรง ขายของออนไลน์นะคะจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่เราก็ติดตามกันตอนต่อไปเราก็ดูการทำงานของข้าราชการไทยเราด้วยนะคะตำรวจตำรวจก็ไล่กันมา หลากหลายอย่างวันนี้ก็ติดตามเหมือนกันนะคะ บางคนก็มีพ่อมีแม่หลายคนมีบอสมีอะไรก็ว่ากันไปอย่ามาเรียกโตโต้ว่าบอสก็พ่อนะคะบอสโตโต้ <laughs> เอาว่ากันไปใครจะเรียกใครนับถือใครเราไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวแต่ความชอบของแต่ละคนสำหรับโตโต้เองไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างจะเรียกอะไรก็ตามสบายนะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะจะเรียกแม่เรียกยายเรียกพี่เรียกน้องเรียกอะไรได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเรียกตามสบายนะคะหัวโขนก็คือหัวโขนนะคะเราถอดออกมาเราก็โล่งหัวถ้าเราจะตียึดติดกับหัวโขนตลอดเวลามันก็ยังว่าล่ะครับไปไหนเราก็หนักไม่ได้เบาหัวนะคะ ดารานักแสดงหลากหลายคนนักร้องเอ่ยอะไรเอ่ยเคยร่วมงานกับบริษัทนี้ก็ออกกันมานะคะเราก็ได้เห็นในข่าวสำหรับกรณีนี้มันก็เป็นบทเรียนหรือว่าทำให้เราเปิดตาเปิดสมองหลากหลายอย่างคิดตามไปด้วยว่าความน่าจะเป็นเป็นแบบนี้แบบนั้นโตโต้ก็ดูปฏิติประต่อมาทุกวัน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 นะคะมีเวลาก็มาดูค่ำมาถ้าว่างงานอะไรเสร็จแล้วก็มาติดตามข่าวช่องแปดช่องอมรินทร์หลากหลายช่องทางก็ติดตามว่าทนงทนายเอ่ยตำรวจเอ่ยเขาทำกันแบบไหนแบบไหน เพราะว่าความสูญเสียมันเยอะนะคะคนที่ประสบผลสำเร็จก็คงมีอยู่ค่ะแต่ แต่โตโต้คิดว่าถ้าประสบผลสำเร็จกันเยอะทำไมไม่ออกมาล่ะคะออกมาประท้วงสิออกมากัน เป็นร้อยเป็นพันสิว่าตัวเองประสบผลสำเร็จแต่คนที่เสียหายเสียเงินเสียทองไปบางคนก็เงินเก็บทั้งชีวิตบางคนก็ทั้งพิกงพิการด้วยกว่าจะได้เงินมานะคะ ดูไปแล้วก็เหมือนเข้าปลาเล็กมาแลกปลาใหญ่ปลาใหญ่มาล่อปลาเล็กอะไรก็ว่ากันไปนะคะบางคนก็บอกว่าเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ เงินทองนะคะใครก็อยากร่ำอยากรวยอยากมีความอยากมีไม่เสียหายไม่ผิดหรอกค่ะแต่เราต่อก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ากลโกงกลหลอกลวงกันทางโลกออนไลน์เนี่ยเยอะมาก นะคะ ข้าวของต่างๆอย่างโตโต้ก็บอกตัวเองตลอดเสื้อผ้าหน้าผ่อนข้าวของที่จะซื้อจริงๆ เดินไปร้านค้านั่นค่ะ ได้ลองเสื้อผ้าจริงๆรองเท้าจริงๆอะไรจริงๆนะคะแต่ถ้าคนขายของออนไลน์เขาทำถูกต้องจริงก็ไม่ได้ว่าเขานะคะเพราะมันก็สะดวกสบายทุกวันนี้แค่ปลายนิ้วสัมผัส อยากดูอะไรเราก็ดูได้หมดนะคะในโลกออนไลน์เราท่องโลกออนไลน์อย่างโตโต้ก็แทบจะเป็นสาวออนไลน์ก็ว่าได้นะคะ ถ้าอยู่ทางเมืองไทยป่านนี้โตโต้เองก็ไม่รู้จะหลงไปสมัครเรียนออนไลน์สมัครนู่นสมัครนี่กับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทางเมืองนอกเมืองนาเรายัง แบ่งรับแบ่งสู้ได้เพราะว่าเราอยู่แดนไกลนะคะ แต่กว่าเงินทองเราจะเก็บมาได้แต่ละคนนะมันยากนะคะบางคนดึงญาติพี่น้องดึงพ่อดึงแม่ดึงทุกคนมาช่วยทำตรงนี้ไม่ใช่ดึงเฉพาะคนดึงเงินดึงทองกันมาด้วย บางคนเงินทองก้อนสุดท้ายไม่มีจริงๆก็ให้แม่ไปจำนองที่ไร่ที่นาจำนองรถจำนองบ้านกันเข้ามา ห้ามเถียงห้ามถามทำตามอย่างเดียวก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เป็นยังไง เราก็ติดตามกันตอนต่อไปนะคะถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้รู้จริงๆว่าคนเป็นยังไง กลโกงกลหลอกลวงกันทุกวันนี้ไม่ใช่วันสองวันมันจะหลอกลวงกันได้ กันทันทีบางคนห้าปีสิบปีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ก็เหมือนกันเรื่องอื่นอีกหน่อยเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะตามกันมา เราก็ติดตามไปเพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่เรื่องราวต่างๆมันก็เกิดขึ้นในโลกใบนี้ตามเป็นเงาเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับตัวตัวเองก็คิดแต่ว่าใครทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นหนีกรรมไม่ได้หรอกค่ะทำกรรมทำบาปทำอะไรไว้ก็ได้รับผลแบบนั้นจริงๆถ้าในส่วนที่โตโต้คิดนะคะเวรกรรมกำลังตามทันตามสเต็ปตามนี่ตามนี่ไป นักร้องดาราต่างๆพิธีกรอะไรต่างๆชื่อดังชื่อเสียงต่างๆนะคะก็เหมือนเป็นคนมาโปรโมทให้เขาความน่าเชื่อถือมันก็เลยเยอะนะครับผู้เสียหายมันก็เลยเยอะ อย่างโตโต้ติดตามก็หลายคนหลายคนที่เป็นพรีเซนเตอร์เป็น เข้าไปร่วมอยู่กับบริษัทนี้นะคะตามข่าวต่างๆนี่โตโต้ก็ติดตามหลายคนชอบหลายคนชอบผลงานการแสดงชอบ การพูดการจาชอบหลากหลายอย่างไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนี่แหละค่ะมันก็เลยโน้มน้าวให้คน เข้ามาเยอะแล้วก็วงเงินนะคะความเสียหายมันก็เลยเยอะตามไปด้วยทุกตอนนี้ก็ผู้เสียหายก็ออกมาออกมาทนายหลากหลายท่านก็ออกมาช่วยกันนะคะโตโต้ก็อยากให้ทุกคนได้เงินคืนนะคะ มากน้อยก็อยากให้คืนได้ได้อะไรบ้างนะครับเพราะว่าหัวหน้าใหญ่จริงๆก็ออกมานั่งคุยนั่งอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วคนที่เป็นรองเป็นอะไรออกมาเราเห็นบ้านเห็นรถเห็นอะไรเขาโชว์กันนะคะโชว์หรูโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างไปเที่ยวต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยรถหรูเอ่ยเงินทองมากองกันเต็มหมดมันก็เป็น แรงจูงใจชวนเชื่อให้เรามาลงทุนด้วยนะคะทีนี้มันก็กลายเป็น แต่บริษัทขายตรงต่างๆก็ที่ถูกต้องมันก็เยอะนะคะสำหรับตัวตัวเองเวลาไปอยู่บ้านหรือว่าแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้ากับหลากหลายบริษัทอยู่พวกนี้นะคะแต่ไม่ใช่บริษัทนี้นะคะซื้อไปขายไปอะไรไปนะคะ อย่างบริษัทหนึ่งนะครับก็ไม่เอ่ยแล้วกันโตโต้ก็ซื้อทั้งกาแฟกิน ยาสีฟันด้วยสบู่ด้วยโฟมล้างหน้าอะไรก็ซื้อไปซื้อไปมันก็ใช้ดีนะครับพูดถึงก็ซื้อไปใช้ไปผงซักฟอกด้วยอะไรด้วยก็ใช้กันไปทั้งพี่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องนะคะตอนนั้นเราก็เป็นสมาชิกอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกวันนี้ใครจะเชื่อใจอะไรกันนะคะสำหรับบริษัทต่างๆความน่าเชื่อถือบางครั้งเราก็ดูแค่เปลือกภายนอกก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็ได้ระมัดระวังการใช้ชีวิตกันมากขึ้นแล้วกันถือว่าเรื่องนี้ก็ถอดบทเรียนหลากหลายเรื่องทำให้ประชาชนคนไทยของเราประชาชน ทั่วไปได้ตื่นตัวตื่นตระหนกได้เห็นว่าเป็นแบบไหนสำหรับรายการโหนกระแสเราก็ จะได้เห็นนะคะทุกช็อตทุกตอนว่าเขาทำงานกันยังไงเราก็ฟังไปฟังไปอุ้ย คนฉลาดจริงๆนะคะยอมรับว่าหัวเขาดีฉลาดจริงๆนะคะ ต่อกันต่อต่อต่อกันเป็นจิ๊กซอว์เลยก็ว่าได้กว่าจะมาถึงระดับเราระดับล่างนะคะไล่กันลงมาสารพัดนะคะที่เขาจะหว่านเราถ้าเราตกอยู่ในภวังค์แล้วนะคะ ตกอยู่ในภวังค์ตกอยู่ในคำพูดตกอยู่ในวงเวียนแล้วทีนี้มันถอนมันก็ยากนะคะถึงจะหมดเยอะหมดอะไรเท่าไหร่นะคะเรารู้เราอยู่อย่างนี้เราอยู่ข้างนอกเราพูดได้เราฟังไปเรารู้ได้แต่พอเราตกเข้าไปจังหวะนั้นแล้ว มันยากนะคะยิ่งมีคนน่าเชื่อถือนักร้องนักดารานักแสดง หลากหลายคนออกมาทุกคนมันก็เป็นความน่าจะเป็นเราก็ อยากจะรวยเหมือนเขาอยากจะมีเหมือนเขาอยากจะสบายบ้างอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะบางคนเราก็ดิ้นรนกันมาทั้งชีวิตแล้วทีนี้ลองเอาเงินไปต่อเงินลองเอาเงินไป ต่อซิเผื่อได้กำไรอะไรขึ้นมาเราไม่ต้องไปลำบากมากมายอะไรประมาณนี้นะคะโตโต้เข้าใจอยู่นะคะก็ถือว่าไม่ได้ซ้ำเติมใครนะคะขอให้ทุกคนก็ดูเป็นเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันแล้วก็แบ่งรับแบ่งสู้เพราะเงินทองกว่าเราจะหามาได้นะคะโตโต้ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าเงินทองในกระเป๋าเรามันเป็นของเราพอมันออกไปแล้วยากที่จะได้กลับคืนมานะคะแต่การลงทุนทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงเราก็ดูดีๆแล้วกันค่ะตามโลกทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้เราก็ได้เห็นอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรขอให้ทุกทุกคนคิดพิจารณาดีๆนะคะก่อนจะลงทุนอะไรไปกว่าจะควักเงินซื้ออะไรทำอะไรชิ้นใหญ่ๆไปเพราะว่าเงินทองเราเก็บมาทั้งชีวิตนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้กันต่อไปนะคะอย่าท้อนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ